โอเค ชุดอยู่บ้านก็ต้องสวยเนาะ
อื้อหือ
จะออกกล้องค่ะ
ชุดอยู่บ้าน
ถึงเราจะสั่งวันที่หกเดือนหกมาได้ได้ราคาเซลล์ก็ตามนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของเก่าเด้อ อันนี้ของใหม่อยู่ นี่ค่ะ ดู อันนี้เขาผลิตเมื่อวันที่เนี่ย เราจะผอมด้วยเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน นี่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพันยากะฉามีนะคะ Travel Couple วันนี้เราเป็นช่วงกักตัวแล้วกันเนาะ ช่วงอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ At Home มา วันนี้เราสั่งอันนี้มาค่ะ ทุกคน หม้อทอดไร้น้ำมันของ Philips อันนี้แบบของมาเลยยังไม่ได้แกะเลยมาแกะพร้อมกันกับทุกคนเลยนะคะ อ่ะ เริ่มจากตรงไหนอะเขาห่อมาให้แบบดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นผลมาจากวันที่หกเดือนหกนะคะ เลยได้กล่องนี้มาค่ะ ทุกคน หกเดือนหก เราได้มาจาก ลาซาด้า นะคะ เซลล์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี วันที่หกเดือนหก ของมาถึงก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แหละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแล้วค่ะ ทุกคน ยี่สิบมิถุนามา สั่งตั้งแต่วันที่หกเดือนหก ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะของมา เรามาเริ่มเปิดกล่องวันที่ยี่สิบ เขาห่อมาให้แบบแน่นหนาดีมากอะทุกคนโอ้ย แกะยากนะเนี่ย กันกระแทกมาให้อย่างดีเลยค่ะโอ้ยนี่ค่ะ อันนี้โยนไว้ก่อน อันนี้นะคะ รุ่นที่เราสั่งมาจะเป็น PhilipsAirFryer นะคะ Essential เอ็กซ์ แอล รุ่น อ่า เก้าสองเจ็ดศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้ นี่ ขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ กิโลหรือว่า หกจุดสอง ลิตร ตัวนี้ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เรามาดูที่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะตัวนี้ออกก่อนเนาะ อ๋อ อันนี้เขามีอันนี้ให้ด้วยนะคะ ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ นี่ ดูตรงนี้ได้เลย ถึงเวลาเดี๋ยวเรามาสแกนตรงนี้นะ ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ อ่า แล้วก็ เรามาดู ดูมาดูที่กล่องกัน อ๋อนี่ทุกคน อันนี้ถึงเราจะสั่งวันที่หกเดือนหกมาได้ได้ราคาเซลล์ก็ตามนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของเก่าเด้อ อันนี้ของใหม่อยู่ นี่ค่ะ ดู อันนี้เขาผลิตเมื่อวันที่เนี่ย สิบเก้าเดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งผลิตปีนี้เอง อืม ของใหม่นะคะ เพิ่งผลิตปีนี้นะคะ ไม่ได้ของเก่าค้างสต็อกนะ นี่ วันเดือนปีที่ผลิตข้างกล่อง อืม มา เดี๋ยวแกะ พลาสติกหุ้ม อยู่ด้านใน รอบนะคะ อ่า รุ่น เก้าสองเจ็ดศูนย์ นะคะ จะเป็นระบบแบบ หน้าหน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ โอเค รุ่นนี้ก็เขาจะมีฟังก์ชันมาให้ เนี่ยนะคะ มี preset มาให้อ่ะมาดูด้านนี้เลยค่ะ หลากหลายเลย ก็จะมี snack นะคะ มีปลา มี chicken ไก่ อ่ะ อันนี้ อันนี้ปลา ค่ะทำเค้กนะคะ เนื้อสัตว์ แล้วก็ผักเนาะ อันนี้เราเลือกฟังก์ชันได้ อ่า ฟังก์ชันได้ตามนี้เลย เขาก็จะมี อะไรมาให้ ใช้กับเครื่องล้างจานได้นะคะ อันนี้ประกันสองปี ตัวรับประกันสองปี อืม อันนี้ ผลิตในประเทศจีนนะคะ รุ่นนี้ผลิตจากประเทศจีน โอเค มาแกะ กล่องกันต่อ มาดูตัวเครื่องด้านใน อันนี้เรามาสั่งมาจาก บริษัทฟิลิปโดยตรงเลยนะ บริษัท แต่ว่าสั่งผ่าน ใน Lazada โอ้ยมีอันนี้มาให้คู่มือ น่าจะเป็นคู่มือ นี่ค่ะ มีลงทะเบียนออนไลน์นะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาลงกัน คู่มือ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่ตัวกันกระแทกมาให้อย่างดีเลย ลังคล้ายๆแบบว่าเป็นลังแข็งๆเลยอันเนี้ย ลังกระดาษเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบว่าห่อไข่อะค่ะ เนี่ย ดูตัวเครื่องกัน โอ้ยน้ำหนักประมาณห้ากิโลนะคะ เครื่องนี้ ใส่ เอ็กซ์ แอล มา เขาห่อมาให้แบบดีมาก นี่นะคะ ตัวเครื่อง ขนาดก็กำลังดีค่ะ สวยงาม อันนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกสีดำ รุ่นนี้เขาบอกว่า เอาตัวนี้ออกก่อน อ่า ให้ดูด้านในเครื่อง อ่า นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าตัวนี้จะมีตัวล็อกนะคะ ล็อก เพื่อ เดี๋ยวนะ ขออันนี้ออกก่อนกระดาษ นี่นะคะ เราเปิดออกมาอย่างนี้แล้ว แล้วคราวนี้ตัวนี้นะคะ สามารถถอดได้ค่ะ ถอดแบบนี้ โอ้ย ของใหม่ก็จะแข็งๆหน่อย นี
กดแล้วดึง่ขึ้นนะครับ
กดแล้วดึงขึ้น อ่ะ เอากระดาษออกก่อน อืม ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าพัฒนามาจากรุ่นก่อนๆ คือรุ่นก่อนๆจะเป็นตัว ตะข่ายเนาะ เป็นตะแกรงที่เป็นตะข่าย รุ่นนี้จะพัฒนาขึ้นมาค่ะ จะเป็นแบบเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย ซึ่งเป็นแบบเทฟลอน ทำให้ไม่ติดนะคะ พวกอาหารพวกอะไรจะไม่ติด เหมือนกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้ จะเป็นระบบกระจายความร้อนค่ะ เขาบอกว่านี่ ฟิลิป เป็น ผู้พัฒนาด้านนี้เลยเนี่ย เนี่ยจะกระจายความร้อนได้ดีตัวนี้ ถึงเวลาแล้ว นี่ นี่นะคะ เรากดลงถึงเวลา เราจะต้องล็อกตรงนี้ ถ้าเราลืมล็อกก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเวลานั้น อ่ะ เราใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ นี่ ตัวเครื่องจะล็อกให้เราเอง เวลาเราดันเข้าเครื่อง รุ่นนี้นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ อ่ะ เช็คราคาให้ดูวันนี้เลย ห้า อ่ะอันนี้ราคาเต็มจากบริษัทฟิลิปนะคะจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะ ทุกคน เอช ดี เก้าสองเจ็ดศูนย์ ห้าพันเก้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะรุ่นนี้แต่ วันที่เรากดสั่งซื้อนะคะวันที่หกเดือนหกเนาะ Big Sale กลางปีก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ค่ะประมาณนี้รวมค่าส่งแล้วด้วยคือฟรีค่าส่งตัวนี้ คุ้มอ่ะได้มาในราคา สามพัน กว่าๆก็เดี๋ยวไปทดลองทำสักเมนูให้ดูแล้วกันนะคะโอเค จัดที่วางไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะนี่วางตรงนี้ขนาดสายนะคะยาวแปดสิบเซนเนาะเป็นปลั๊กสามตาค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาลองทำเมนูสักเมนูให้ดูแล้วกันนะคะ
มีจอดิจิตอลนะครับ
โอเคเปิดเครื่องแล้วโอเค วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบทำหมูปิ้งค่ะหมูปิ้งนมสดนี่นะคะนี่ชาลีมาช่วยเข้าครัวด้วย
เป็นหมู ปิ้งสำเร็จรูปนะครับ
อันนี้แพ็คนี้เราได้มาจากแมคโครนะคะอืมมาทดสอบกันหมูปิ้งนมสดค่ะนี่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันโอเค
แบบ ง่ายดี
อ่าโบจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีหม้อทอดแล้วคราวนี้ไม่รู้เนาะว่าจะต้องตั้งเวลาอะไรยังไงเท่าไหร่นี่ค่ะ ให้มาดูเลย เข้ามาในสมาคมมานี้นะคะสมาคม เราจะผอมด้วยเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันนี่ในนี้นะคะเขาจะบอกเลย ว่าเราต้องการทำเมนูอะไรเราค้นหาจากตรงนี้อ่านี่ค้นหาสมมติว่าอ่ะวันนี้เราจะลองทดสอบหมูปิ้งนมสดนะคะ นี่เขาก็จะมีหลายๆคนเลยมาแชร์ประสบการณ์ในนี้ค่ะเราก็เลือกดูเอาเนาะว่า หน้าตาของใครแบบสวยงามอะไรอย่างนี้ อ่าสมมติอันนี้เอออันนี้ก็หน้าตาสวยนี่เขาบอกว่าใช้ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะแล้วก็สิบนาทีนี่หน้าตาออกมาประมาณนี้นี่ นี่อย่างคนนี้เขาบอกว่าใช้ความร้อนหนึ่งร้อยหกสิบนาทีเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบองศาแล้วก็สิบนาทีกลับด้านหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกห้านาทีนี่อ่ะ ทริคแนะนำนะคะในการใช้ไฟแล้วก็ระยะเวลาเนาะเข้ามาดูในสมาคมนี้ได้ค่ะนี่ นี่นะคะมาเปิดเครื่องกันนะคะทุกคน อ่ากดค้างไว้นะคะของเรา ฟิลิปรุ่นนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะคะหน้าจอสัมผัสเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยหน้าจอดิจิตอลแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อองศาค่ะนี่ เขาจะปรับมาให้เราที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเราสามารถ ขึ้นลงได้ตามใจเลย
ขึ้นทีละห้าเนาะ
ใช่นี่ทีละห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบกดขึ้นก็จะขึ้นทีละห้าส่วนด้านนี้จะเป็นเวลานะคะทุกคน กี่นาทีแล้วก็สัมผัสไป ด้านนี้ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนด้านนี้เป็นเมนูฟังก์ชันนี่ เราจะเลือกใช้ฟังก์ชันไหนค่ะ เป็น snack เป็นเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อสัตว์ทำเค้กแล้วก็ผักนะคะ อันนี้จะเป็นอุ่นอาหารค่ะ ส่วนเมนูด้านนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้สามีมาช่วยทำกับข้าวนะคะ ทดสอบหม้อทอดกัน
วางสลัด ความสวยงาม
สวยงามมากค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นฟังก์ชันเมนูเนาะ ถ้าเราเลือกที่จะทำอะไรก็กดตรงนี้ค้างไว้ นี่ อันนี้กด เมื่อกี้เราทำหมูปิ้ง งั้นกดมาตรงเนื้อสัตว์นี่ ให้ไฟกระพริบกระพริบตรงนี้นะคะ โอเค ความร้อนเราจะใช้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า เวลาเราจะใช้ที่สักสิบนาทีก่อน เราค่อยกลับด้าน โอเค เริ่ม นี่ นี่นะคะ นี่ก็จะขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบนาที แล้วก็เป็นเนื้อสัตว์ โอเค มาดูนะคะ ครบ สิบ นาทีแล้ว โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากเลย หมูปิ้งนมสด เดี๋ยวเรามาลองกลับด้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับด้านอีกสักห้านาทีเนาะ นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ มา ได้ทานข้าวสักที
และนี่คือหน้าตาอาหารที่ทำมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เชิญทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มื้อนี้แซ่บๆเลยค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บหลาย
สวยยัง สวยยังอ่ะ บอกมาสิ
สวยแล้วจ้า
สวยจริงๆนะ
<laughs> สวยแน่นอนครับผม
โอเค ชุดอยู่บ้านก็ต้องสวยเนาะ
อื้อหือ
จะเอากล้องค่ะ
ชุดอยู่บ้าน